ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ภาคฟุตบอล สรุปตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ 2025 รายวัน Official ลิเวอร์พูลคว้าตัวมิลอส เคอร์เคส แบ็กซ้ายทีมชาติฮังการีจากบอร์นมัธด้วยราคา 40 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,800 ล้านบาท โดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2030 Official เบิร์นลี่คว้าตัวอักเซล ตวนเซเบ้อดีตกองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่หมดสัญญากับอิปสวิชทาวน์แบบไร้ค่าตัวเรียบร้อย ส่วนรายละเอียดของสัญญายังไม่มีการเปิดเผย Official เบิร์นลี่คว้าตัวครินชี่ฮาร์ตมันแบ็กซ้ายชาวดัชจากเฟเยนูร์ดด้วยราคา 7.7 ล้านปอนด์หรือประมาณ 346.5 ล้านบาท โดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2029 Official ลิเวอร์พูลคว้าตัวเฟรดดี้วูดแมนผู้รักษาประตูชาวอังกฤษที่กำลังจะหมดสัญญากับเปรสตันนอตเอ็นแบบไร้ค่าตัว ส่วนรายละเอียดเรื่องของสัญญาไม่มีการเปิดเผย Official ไบเออร์เลเวอร์คูเซนคว้าตัวอับดุลไลฟลายเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งชาวเซเนกัลจากแฮกเกนทีมจากลีกสวีเดนด้วยราคา 3 ล้านยูโรหรือประมาณ 114 ล้านบาท โดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2030 Official ลอสแองเจลิส FC ยกเลิกสัญญากับโอลิเวียชิรูกองหน้าประสบการณ์สูงชาวฝรั่งเศส โดยเป็นการตกลงแยกทางด้วยความเห็นชอบของทั้งสองฝ่าย ชิรูจะคัมแบ็กสู่เวทีลีกเอิงฝรั่งเศส ด้วยการเซ็นสัญญา 1 ปีกับสโมสรลิลฟาบริซิโอ โรมาโน อาร์เซนอลกำลังเจรจาอย่างจริงจัง เพื่อที่จะเซ็นสัญญากับคริสเตียนมอสเกราเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งชาวสเปนิชของไอ้ค้างคาวบาเลนเซีย โดยพวกเขามองว่าดาวเตะวัย 20 ปี เป็นหนึ่งในตัวเลือกหลักสำหรับการเสริมทัพตำแหน่งกองหลังตัวกลาง และมอสเกราตอบตกลงจะย้ายมาเล่นให้กับอาร์เซนอลเรียบร้อย ฟาบริซิโอ โรมาโน นอกจากนี้ไอ้ปืนใหญ่ได้เพิ่มเอเบลิชีเอเซ่ตัวรุกของคริสตัลพาเลสเข้ามาอยู่ในลิสต์การเสริมแกร่งตำแหน่งปีกซ้าย โดยนักเตะมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 68 ล้านปอนด์หรือประมาณ 3,060 ล้านบาท เบนเจคอบส์ โรดริโกดาวเตะชาวแซมบ้าของเรอัลมาดริดยังอยู่ในความสนใจของอาร์เซนอลแต่เอเซ่ถือเป็นตัวเลือกที่ราคาถูกกว่าเบนเจคอบส์ อิบราฮิมาโกนาเต้เซนเตอร์แบ็กชาวฝรั่งเศสของลิเวอร์พูลมีแผนการจะย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวในฐานะแข้งฟรีเอเจนต์ช่วงซัมเมอร์ปี 2026 โดยตอนนี้มีหลายสโมสรชั้นนำในยุโรปกำลังจับตาสถานการณ์ของโกนาเต้อย่างใกล้ชิด ซึ่งก็มีเรอัลมาดริด บาร์เซโลนา และปารีสแซงต์แชร์กแมงรวมอยู่ด้วย ฟุตเมคาโต นิวคาสเซิลยูไนเต็ดตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับเจมส์ทรัฟเฟิร์ดผู้รักษาประตูฝีมือดีของเบอร์ลี่ได้เรียบร้อย แต่ยังตกลงเรื่องค่าตัวการย้ายทีมกับต้นสังกัดของนักเตะไม่ได้ ฟาบริซิโอ โรมาโน ฟูแล่มไม่มีแผนการจะขายโรดริโก มูนิสกองหน้าชาวบราซิเลียนที่กำลังได้รับความสนใจจากลีดส์ยูไนเต็ดในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ Sky Sport แอตเลติโกมาดริดปิดดีลคว้าตัวมัตเตโอ รุเจรีแบ็กซ้ายชาวอิตาเลียนได้สำเร็จหลังจากที่อาตาลันตาตกลงขายนักเตะให้เรียบร้อยที่ราคารวมโบนัส 20 ล้านยูโรหรือประมาณ 760 ล้านบาท ฟาบริซิโอ โรมาโน นอกจากนี้ตราหมีหวังจะเซ็นสัญญากับคริสเตียนโรเมโรเซนเตอร์แบ็กของท็อตแนมฮอตสเปอร์มาเสริมแนวรับทว่าไก่ทองจะพิจารณาขายดาวเตะทีมชาติอาร์เจนตินาในวัย 27 ปีที่ราคาสูงกว่า 60 ล้านปอนด์หรือประมาณ 2,700 ล้านบาทเท่านั้น เดอะเทเลกราฟ อาตาลันตาปิดดีลคว้าตัวคามันดินซูเลมาน่าปีกจอมพลิ้วชาวกาน่าของเซาแธมป์ตันเรียบร้อยที่ราคา 17.5 ล้านยูโรหรือประมาณ 665 ล้านบาทบวกกับ add-on อีก 4 ล้านยูโรหรือประมาณ 152 ล้านบาทโดยในข้อตกลงนั้นนักบุญมีเงื่อนไขจะได้เงินอีก 15% จากค่าตัวการย้ายทีมครั้งต่อไปของนักเตะด้วยขณะที่ซูเลมาน่าจะเซ็นสัญญากับอาตาลันตาถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2029 พร้อมกับมีออปชั่นสามารถเซ็นเพิ่มได้อีก 1 ปี ฟาบริซิโอ โรมาโน บาเยิร์นมิวนิกบรรลุข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับนิกโวเทอร์มาเดอร์กองหน้าร่างใหญ่ชาวเยอรมันของฟาวเบสตุตการ์ดเป็นที่เรียบร้อยโดยนักเตะจะเซ็นสัญญาร่วมทัพเสือใต้จนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2030 แต่ทั้งสองสโมสรยังไม่ได้เริ่มเจรจากันในเรื่องค่าตัวการย้ายทีมของนักเตะฟลอเรียน เพลตเทนเบิร์ก ติโมแวร์เนอร์กองหน้าชาวเยอรมันของแอร์แบร์เรซิกอาจได้ย้ายไปค้าแข้งที่สหรัฐอเมริกาเพราะล่าสุดนิวยอร์กเรดบลูส์ติดต่อทาบทามเข้ามาแล้ว The Athletic เบรนท์ฟอร์ดปฏิเสธข้อเสนอรอบ 2 ซึ่งแบ่งเป็นเงินต้น 55 ล้านปอนด์หรือประมาณ 2,475 ล้านบาทบวกกับโบนัสอีก 7.5 ล้านปอนด์หรือประมาณ 337.5 ล้านบาทที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยื่นมาขอซื้อไบรอัน เอมเบอร์โมปีกตัวเก่งชาวแคเมรูนเป็นที่เรียบร้อยสกายสปอร์ต เอมเบอร์โมมีจุดยืนชัดเจนจะย้ายไปร่วมก๊วนปีศาจแดงเท่านั้นโดยเจ้าตัวได้แจ้งให้กับต้นสังกัดและท็อตแนมฮอตสเปอร์อีกหนึ่งสโมสรที่ให้ความสนใจทราบความประสงค์ของตัวเองเรียบร้อยฝั่งไก่ทองยืนยันจะไม่มีการยื่นข้อเสนอขอซื้อเอมเบอร์โมแต่อาจเปลี่ยนใจหากปีศาจแดงไม่สามารถปิดดีลได้สำเร็จเดวิด ออนสเตียน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังให้ความสนใจจะคว้าตัวเฟลิกซ์เมชาปีกทีมชาติเยอรมันของบรูเซียดอร์ทมุนด์มาเสริมแดนกลางให้กับทีมสปอร์ตบิล เชลซีใกล้บรรลุข้อตกลงกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เต็มที่สำหรับการคว้าตัวเจมี่กิตเทนส์ปีกดาวรุ่งชาวอังกฤษขณะที่นักเตะกำลังรอไฟเขียวเพื่อจะเข้ารับการตรวจร่างกายหลังจากที่ตกลงสัญญา 7 ปีกับสิงห์บลูส์มาได้หลายวันแล้วเบนเจคอบส์ ชูเอาเปโดกองหน้าชาวบราซิเลียนมีความมุ่งมั่นอย่างมากที่จะย้ายออกจากไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะหน้าร้อนนี้แต่ข้อเสนอจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและอีกหนึ่งสโมสรในพรีเมียร์ลีกต่างถูกไบรตันปัดทิ้งเรียบร้อยในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาทอล์กสปอร์ต แอตเลติโกมาดริดปิดดีลคว้าตัวอเล็กซ์บาเอนากองกลางตัวรุกทีมชาติสเปนของบียาร์เรอัลที่ราคา 45 ล้านยูโรหรือประมาณ 1,710 ล้านบาทบวกกับ add-on อีก 5 ล้านยูโรหรือประมาณ 190 ล้านบาทฟาบริซิโอ โรมาโน มาร์คอังเดแทรสเตเกนผู้รักษาประตูกัปตันทีมบาร์เซโลนาปฏิเสธจะย้ายไปเล่นให้กับ AS โมนาโกเพราะต้องการอยู่ช่วยต้นสังกัดต่อไปมาก้า โคโมปิดดีลคว้าตัวเคซุสโรดิเกสปีกดาวรุ่งชาวสเปนิชของเรอัลเบติสที่ราคา 22.5 ล้านยูโรหรือประมาณ 855 ล้านบาทและอาจพุ่งขึ้นไปเป็น 28 ล้านยูโรหรือประมาณ 1,064 ล้านบาทเมื่อรวม add-on เรียบร้อยฟาบริซิโอ โรมาโน ไบเออร์เลเวอร์คูเซนยังคงพิจารณาที่จะยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวจัสติน ไคลเวิร์ตปีกชาวดัชของบอร์นมัธถึงแม้เดอะเชอรี่จะไม่อยากขายแต่ห้างขายยามั่นใจว่าเงินจำนวน 30 ล้านยูโรหรือประมาณ 1,140 ล้านบาทน่าจะเพียงพอในการปิดดีลดาวเตะทีมชาติเนเธอร์แลนด์ในวัย 26 ปีได้เบน เจคอบส์ แอร์เบลเรซิกเป็นสโมสรรายล่าสุดต่อจากไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนและเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่แสดงความสนใจจะเซ็นสัญญากับฮาวิเอลเลียตกองกลางชาวอังกฤษของลิเวอร์พูลเดอะมิเรอร์ ยูซูฟาโมโกโก้กองหน้าดาวรุ่งของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ผ่านขั้นตอนการตรวจร่างกายเรียบร้อยเตรียมซบ FC โคเปนเฮเกนด้วยราคา 5 ล้านยูโรหรือประมาณ 190 ล้านบาทฟาบริซิโอ โรมาโน เฟเนบาเช่กำลังพยายามอย่างหนักที่จะเซ็นสัญญากับจอห์นดูรานกองหน้าทีมชาติโคลอมเบียของอัลนัสเซอร์เนื่องจากนักเตะเป็นที่ต้องการของกุนซือโชเซ่มูรินโญ่ขณะที่อดีตหัวหอกของแอสตันวิลล่าในวัย 21 ปีก็พร้อมจะกลับมาค้าแข้งในลีกยุโรปอีกครั้งฟลอเรียน เพลตเทนเบิร์ก หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมที่จะกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน Channel ภาคฟุตบอลเช่นเดิม